ขยี้อนิเมะขอเสนอฝืนลิขิตฟ้าข้าขอเป็นเซียน ตอนที่ 521 สีหน้าของปรมาจารย์ซือโม่เปลี่ยนไปและยืนขึ้นทันที ดวงตามองออกไปดุจสายฟ้าคล้ายจะสามารถแทงทะลุม่านพลังทั้งหมด และเห็นหวังหลินยืนอยู่บนยอดภูเขา ข้าประเมินความเจ้าเล่ห์ของมันต่ำเกินไป อย่างไรก็ตามเบื้องหน้าพลังของจริง ทั้งหมดก็ไร้ประโยชน์ ปรมาจารย์ซือโม่เยาะเย้ย และหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย มีเพียงพ่อลูกจากเผ่ามังกรหุ้มเกราะที่นิ่ง ท่านพ่อระดับบ่มเพาะเซียนคนนั้นสูงส่ง และเขาไม่ใช่คนธรรมดา เขากำลังซ่อนตัวอยู่ที่นี่เรา หัวหน้าเผ่าก็พูด เขาไม่ใช่คนธรรมดาแน่นอน ข้าเดาไม่ผิดแล้วก็ เขาคือคนที่กวาดล้างเผ่าสายฟ้ากระจาย สังหารหัวหน้าผู้อาวุโส จากนั้นถูกสภาราชันไล่ล่า ทั้งยังผนึกเซียนไปแสนคน อะไรนะ ปรมาจารย์น้อยตกใจ ไม่เช่นนั้นทำไมเซียนขั้นที่3เช่นปรมาจารย์ซือโม่ถึงมาที่นี่ นอกจากนี้คนที่ทำลายเผ่าสายฟ้ากระจาย ก็ไม่ใช่เซียนขั้นที่3ไม่เช่นนั้นพ่อคงไม่ช่วยปรมาจารย์ซือโม่หรอก ปรมาจารย์น้อยก็เอ่ยว่า หากผู้อาวุโสซือโม่ทำสำเร็จก็คงดี แต่ถ้า เป็นไปไม่ได้ หากเขาไม่ตายก็คงบาดเจ็บสาหัส เขาจะพยายามหนีไปฟื้นตัว อย่าว่าแต่จะต่อสู้กับเราเลย แม้เขาจะมาสร้างปัญหาให้เรา ข้าก็จะขวางไม่ให้เขาจากไปไหน นอกจากนี้ พ่อของเจ้าคือผู้อาวุโสตกสวรรค์ลำดับที่9และเป็นตัวแทนของสภาสวรรค์ เขาไม่กล้าหรอก หัวหน้าเผ่ามังกรหุ้มเกาะดูภูมิใจ ก่อนจะจากไป วังหลินมีท่าทีสงบ มองขึ้นไปบนท้องฟ้าเอามือไพล่หลัง พร้อมกับหากมองจากระยะไกลจะดูเหมือนเทพนัก เขายืนอยู่ที่นี่คล้ายประสานเข้ากับโลก เขาคือฟ้าดิน เด็กหนุ่มเมื่อ 2,000 ปีก่อนเติบโตขึ้น และยืนอยู่บนระดับสูงสุดของการบ่มเพาะ กระทั่งกล้าท้าทายเหล่าเซียนขั้นที่3แม้เซียนขั้นที่3จะมาที่นี่ด้วยร่างอวตาร และเป็นระดับทะลวงสวรรค์ระดับที่5เท่านั้น อย่างไรก็ตามในโลกใบนี้ ทั้งดินแดนชั้นในและดินแดนชั้นนอก นอกจากหวังหลินแล้ว จะมีคนกล้าท้าทายเหล่าเซียนขั้นที่3สักกี่คนกัน ตอนนี้หวังหลินมีกลิ่นอายปรมาจารย์แห่งยุคสมัย ภายใต้ความสงบนั้น ซ่อนพายุฝืนลิขิตสวรรค์และจิตสังหารเอาไว้ เขากล้าต่อสู้กับสวรรค์และต่อสู้กับโชคชะตา ต่อสู้กับเต๋า เขาคือหวังหลิน เต๋าสวรรค์ ต้องการขโมยชีวิตหลี่มู่หวานไป แต่เขาขอเสี่ยงเพื่อโอกาสรอด เขาควบแน่นเพลิงนรการ แต่จากนั้นก็ละทิ้งมันไว้ พึ่งพาแต่ห้าแก่นแท้ในการกระตุ้นประตูมหาดับสูญ เขาเดินลงบนเส้นทางโบราณ แทบไม่มีใครรู้จัก เขานำคนของโลก7 ล้านทะลวงผ่านสวรรค์ออกมาจากที่คุมขังเขาสังหารหัวหน้าผู้อาวุโสของเผ่าสายฟ้ากระจายโดยระดับบ่มเพาะที่ต่ำกว่า เขาใช้พลังของตัวเองพุ่งผ่านดาราจักรโบราณเพื่อนำรีเฉียนเหมยกลับบ้านเขาทำให้ดาราจักรโบราณตกอยู่ในความวุ่นวายและถูกไล่ล่ากันทั้งดาราจักรด้วยสิ่งที่ทำทั้งหมดนี้แม้กระทั่งชิงสวงซึ่งเป็นลูกสาวของชิงหลินยังต้องถอนหายใจและรู้ว่านางเทียบเขาไม่ได้ นี่คือวังหลินเดินบนเส้นทางที่ไม่ได้ใฝ่หาความเป็นอมตะ แต่มีชีวิตที่ไม่เสียใจและไม่มีสิ่งใดที่เขาละอายใจ ปานกระบี่เต็มไปทั่วโลกขาดเพียงหนึ่งก็จะเป็นปานกระบี่40 ล้านสายก้อนเมฆกระจัดกระจาย ตอนนี้ไม่สามารถบอกได้ว่าโลกมีปานกระบี่หรือปานกระบี่มีโลกอยู่กันแน่ เมื่อหวังหลินชี้แขนขวาออกไปปานกระบี่เกือบ40 ล้านสายก็เริ่มรวมตัวกันราวกับเกิดเป็นวังวนขึ้นที่ปลายนิ้วปานกระบี่เคลื่อนไหวทั้งหมด เพียงแค่วินาทีนั้น ปานกระบี่เกือบ40 ล้านสายหายวับไปประสานเข้ากับนิ้วชี้ขวาของหวังหลินดัชนีแฝงพลังสั่นสะเทือนสวรรค์ไว้ข้างใน เพียงแค่หนึ่งนิ้วก็มีพลังปานกระบี่40 ล้านสาย ในท้องฟ้าส่งเสียงดังกึกก้อง ปรากฏเป็นวังวนเชื่อมต่อกับฟ้าดิน ห่างออกไป มันเข้ามาใกล้พร้อมกับเสียงดังสนั่น ปรมาจารย์ซือโม่อยู่ในวังวน กล้าท้าทายข้าปรมาจารย์ซือโม่เจ้ากล้าดีนัก น้ำเสียงนั้นพุ่งเข้าใส่วังหลิน ปรมาจารย์นั้นสูดเอาพลังจากสวรรค์เพื่อสร้างวังวนขึ้นมันกลายเป็นวิชาเอาไว้โจมตีวังหลิน พามมากไปแล้ว เมื่อปรมาจารย์ซือโม่มาถึงวังหลินก็สร้างผนึก ปนคุ้นเขาวินาทีนั้นภาพภูเขาไฟมากมายปรากฏด้วยระดับบ่มเพาะของเขาจึงแข็งแกร่งยิ่งกว่าแต่เดิมภาพภูเขาไฟมากมายปรากฏขึ้นทีละแห่งเสียงดังสนั่นก่อเกิดเป็นคลื่นเสียงกระแทกแผ่กระจายออกไปกว้างไกลวังหลินถูกล้อมรอบด้วยภูเขาไฟสีหน้าท่าทางสงบนิ่งแต่ดวงตาเต็มไปด้วยจิตสังหารทรงพลังเต็มเปี่ยม ปรมาจารย์ซือโม่มีใบหน้าเคร่งเครียดเขาไม่กล้าประเมินพลังของอีกฝ่ายต่ำเกินไป เพราะเป็นคนที่สามารถกระตุ้นประตูมหาดับสูญได้โดยตรง โดยที่ไม่ต้องพึ่งเพิงนรการตอนนี้สองฝ่ามือสร้างผนึกและสะบัดมือวังวนรอบตัวก็ลอยพุ่งเข้าหาวังหลิน ในเวลาเดียวกัน วังหลิน ชี้นิ้วใส่ท้องฟ้าตวัดลงมาอย่างรุนแรง ภูเขาแรกป่นสลาย น้ำเสียงวังหลินดังขึ้นภูเขาไฟก็เริ่มสั่น ควันพวยพุ่งออกมาปกคลุมท้องฟ้าปะทะเข้ากับวังวน ก็เกิดเป็นคลื่นกระแทกแผ่กระจายออกไปทั่วสารทิศ ท้องฟ้าก็สั่นไหว พื้นดินแตกระแหง วินาทีนี้ดาวเคราะห์เซียนเริ่มสั่นสะเทือน ภูเขาป่นสลายที่สองป่นสลายที่สามภูเขาไฟระเบิด เกิดลาวาพวยพุ่งออกจากวังวน ตอนนี้เสียงดังสนั่นมากพอจะสั่นสะเทือนแก้วหู ในโลกปรากฏรอยแตกเชื่อมต่อกับฟ้าดิน ในท้องฟ้าเป็นรอยแยกอวกาศลากยาวไปบนพื้นดิน จนเกิดเป็นรอยแยกลึก ภูเขาป่นสลายที่สี่ป่นสลายที่ห้า ภูเขาไฟเริ่มทับซ้อนกัน จนกระทั่งกลายเป็นภูเขาไฟจริงๆหนึ่งแห่งมันเริ่มการระเบิดทำลายล้าง อย่างไรก็ตามแม้ภูเขาไฟลูกนี้จะดูเหมือนจริงมาก มันกลับไม่มีวิญญาณและถูกสร้างขึ้นมาจากวิชา วังหลินกระโจนขึ้นไปในอากาศ แขนขวายื่นเข้าหาพื้นดิน ในเมื่อภูเขาไฟไม่มีวิญญาณ ข้าก็จะให้วิญญาณกับมัน แยกวิญญาณภูเขาทั้งหมดบนดวงดาวนี้ ขณะวังหลินเอ่ยขึ้น ดาวเคราะห์เซียนก็สั่นเทา พื้นดินดังกึกก้อง ราวกับมังกรกำลังเคลื่อนตัวอยู่ใต้ดิน ภูเขาหนึ่งลูกแตกสลายทันที กลายเป็นกองหิน ราวกับมันถูกทุกอย่างกดทับในครั้งเดียว วิญญาณของมัน การค้ำจุนของมัน ถูกวังหลินแยกออกมาทั้งหมด เหล่าภูเขาพังทลายไปทีละแห่ง พร้อมถูกแยกวิญญาณออกมา วิญญาณภูเขาล่องรอย รวมกันในมือวังหลิน ไม่มีภูเขาเหลืออยู่บนดวงดาวนี้แล้ว สิ่งเดียวที่มีอยู่คือกองหิน วังหลินกุมวิญญาณภูเขาทั้งหมดและโยนออกไป วิญญาณภูเขาประสานกับภูเขาไฟในวังวนนั้นของปรมาจารย์ซือโม ตอนนี้ภูเขาไฟมีวิญญาณแล้ว วิญญาณแข็งแกร่งทรงพลังยิ่ง เนื่องจากถูกสร้างขึ้นมาจากวิญญาณภูเขามากมาย ในที่สุดภูเขาไฟก็เป็นภูเขาไฟจริงๆ ในตอนนี้วิชาปนคุณเขาถือได้ว่าสมบูรณ์แบบ คุณเขาปนสลายที่9วังหลินกระโดดตรงเข้าหาปนสลายสุดท้าย ภูเขาไฟสั่นไหว เกิดเป็นเสียงดังกึกก้อง ราวกับพายุกำลังทะลวงออกมา ภูเขาไฟก็แตกสลาย กลายเป็นพายุที่มีแต่ก้อนหิน ลาวา ควันสีดำ และวิญญาณภูเขา พายุปะทะเข้ากับวังวนของปรมาจารย์ซือโมเข้าโดยตรง กลิ่นอายทำลายล้างแผ่กระจายออกมา ล่อนลงใส่ร่างวังหลิน เสื้อผ้าก็พลิ้วไหว เส้นผมก็ปลิวว่อน ใบหน้าก็ซีด ไม่เพียงแต่จะไม่ล่าถอยเข้ากับพุ่งเข้าหาปรมาจารย์ซือโม ปรมาจารย์ซือโมใบหน้าซีดเหมือนกัน ตอนที่คลื่นกระแทกตีใส่ เขาเปลี่ยนร่างเป็นลำแสงแล้วพุ่งออกไป ปนคุณเขา นี่มันวิชาของไปฟ่าน ปรมาจารย์ซือโมเคลื่อนที่รวดเร็วดุจแสง ก่อนจะใช้สองมือสร้างผนึกและสะบัดออกไป สวรรค์คือภาพวาด หลังสิ้นสุดเสียงตะโกนท้องฟ้าเปลี่ยนไปคลื่นนับไม่ถ้วนปรากฏขึ้นในอากาศ เกิดการบิดเบี้ยว สีสันทั้งหมดหายไป จนเป็นสีขาวบริสุทธิ์ สีขาวนี้เป็นเหมือนภาพวาด เงานับไม่ถ้วนก่อตัวเป็นภูเขาและแม่น้ำ พื้นดินเป็นหมึก ปรมาจารย์ซือโม่คำราม จากนั้นทั้งพื้นดินก็ดังสนั่น ตอนนี้พื้นดินปัตตภีกลายเป็นน้ำหมึกไปหมดข้าเป็นผู้กันหนึ่งผู้กันทะลวงสวรรค์เสร็จสิ้นเต๋าทะลวงสวรรค์ของข้าปรมาจารย์ซือโม่สะบัดมือราวกับเป็นผู้กันโลกเปลี่ยนไปตามที่เขาสะบัดเหมือนกำลังสร้างโลกตัวเอง วังหลินค่อยๆมองตอนที่เขาสนทนาเต๋ากะรีเฉียนเหมยพวกเขาพูดคุยกันเรื่องวิชาเซียนวังหลิน ยังได้รับหยกของสื่อหมาโม่มาด้วยทั้งหมดนี้ทำให้เขาได้เรียนรู้วิชาที่โด่งดังในสำนักทะลวงสวรรค์มันคือเรียกกันว่าเต๋าทะลวงสวรรค์ มีเพียงเจ้าสำนักและหัวหน้าอาวุโสของสำนักทะลวงสวรรค์ที่สามารถเรียนรู้มันได้มันเป็นวิชาที่ทรงพลังยิ่ง ปรมาจารย์ซือโม่ปรมาจารย์ซือโม่หรือว่าเขาจะเป็นปรมาจารย์ซือโม่อยู่ระหว่างภาพวาดกับน้ำหมึกขณะโบกมือน้ำหมึกที่เคยเป็นพื้นดินก็เริ่มสั่นไหวเขาเป็นเหมือนพู่กันวาดภาพภูเขาและแม่น้ำไปบนภาพวาดสะบัดมือเพียงไม่กี่ครั้งเขาก็วาดดาวเคราะห์ที่ตนเองอยู่มีร่างวังหลินปรากฏบนภาพวาด แม้เป็นแค่ร่างอวตารข้าก็ยังฆ่าเจ้าด้วยเต๋าทะลวงสวรรค์ได้ แววตาซือโม่เปลี่ยนเป็นเยือกเย็นและยกแขนขึ้น อย่างไรก็ตามในวินาทีนั้นวังหลินกลับเผยแสงประหลาด ซือหมาโม่แห่งสำนักทะลวงสวรรค์ น้ำเสียงเนี่ยดุจสายฟ้าฟาดดังไปทั่วโลกปรมาจารย์ซือโม่ก็หยุดและมองวังหลิน วังหลินก้าวไปข้างหน้าเพียงเสี้ยววินาทียกแขนขวาขึ้นชี้ไปข้างหน้า สวงสวรรค์เปลี่ยนสีก้อนเมฆกระจัดกระจายร่างวังหลินหายไปปรากฏตัวเบื้องหน้าปรมาจารย์ซือโม่ แขนขวากดลงใส่กลางหน้าผากของซือโม่อย่างรุนแรงสีหน้าท่าทีของปรมาจารย์ซือโม่ก็เปลี่ยนไปเนื่องด้วยเสียงคำรามของวังหลินพลาดโอกาสที่ดีสุดในการใช้วิชาตอนนี้เขาไม่ลาอะไรมากนักจึงสะบัดมือเพื่อวาดทะลวงฟ้าดินภูเขาและแม่น้ำในภาพวาดเกิดการฉีกขาดทุกอย่างพังทลายแม้กระทั่งร่างวังหลินในภาพวาดก็บิดเบือน พลังฉีกกระชากผุดออกมาจากร่างวังหลินและเปลี่ยนกลายเป็นความเจ็บปวด วังหลินหน้าซีดโลหิตพุ่งขึ้นมาแววตาเต็มไปด้วยจิตสังหาร ก่อนที่นิ้วจะชี้ออกไป พลังอำนาจของหนึ่งดัชนีนี้ทำให้ปรมาจารย์สื่อโม่ต้องตกตะลึงรีบถอยร่น และยกน้ำหมึกขึ้นมาเขาสัมผัสถึงวิกฤตแห่งความเป็นความตายจากดัชนีนั้นได้นี่มันวิชาอะไรกันน้ำหมึกสีดำขัดขวางด้านหน้าวังหลินเอาไว้และชนเข้ากับดัชนีในตอนนี้เองเราปานกระบี่ ก็ปรากฏที่ปลายนิ้วนี่คือหนึ่งในไพ่ตายวังหลินหนึ่งในสามกระบวนท่าสังหารที่วังหลินเตรียมเอาไว้สังหารปรมาจารย์สื่อโม ปานกระบี่พุ่งออกมาอย่างรุนแรงหนึ่งสาย10 สาย100 สายพันสายหมื่นสาย10 ล้าน นิ้วมือเขาบรรจุปานกระบี่ไว้ 39 ล้าน เพิ่มเติมนิ้วมือวังหลิน จึงมีปานกระบี่ครบ 40 ล้านสาย พลังปานกระบี่ 40 ล้านสายถือว่าสั่นสะเทือนสวรรค์ ทั้งหมดปรากฏขึ้นมา กวางสองตัวตอนนี้ผุดขึ้นมารอบๆนิ้ววังหลิน ปรมาจารย์ซือโม่ไม่อยากเชื่อสายตา นี่มันเป็นผลให้เสียงดังสนั่นคับฟ้าจนสั่นสะเทือนสวรรค์ เมื่อปะทะกับปานกระบี่ น้ำหมึกที่เกิดขึ้นจากพื้นดินก็พังทลาย ปานกระบี่แทงทะลุผ่านน้ำหมึก และพุ่งตรงก็ใส่ปรมาจารย์ซือโม่ ปานกระบี่ทั้งหมดเกิดเป็นพายุขึ้น โดยมีวังหลินเป็นจุดศูนย์กลาง พายุกระบี่เปล่งกลิ่นอายกระบี่ทรงพลัง และแหลมคม มองไกลๆ มันเหมือนอสรพิษนับหมื่นกำลังเหาะเหิน และเป็นภาพน่าตกตะลึง เพียงพริบตาเดียวดัชนีทั้ง 40 ล้านสายล่อนลงใส่ร่างของปรมาจารย์สื่อโม เขากากโลหิต ร่างสั่นเทาราวกำลังฉีกขาด แต่ฝ่ามือรีบสร้างผนึก ไม่ใช่ว่าร่างกายเขาพังทลาย แต่เขาใช้วิธีพิเศษ เพื่อหลบเลี่ยงท่าสังหารของวังหลิน และปรากฏตัวห่างออกไปหมื่นฟุต เมื่อปรากฏตัวขึ้นอีกครั้ง ฉากเหตุการณ์ประหลาดยิ่งเผยออกมาตรงหน้า เหนือท้องฟ้ามีอีกฟ้าหนึ่ง พื้นดินด้านล่างมีอีกผืนดินหนึ่ง วิชาทะลวงสวรรค์จะสร้างอีกโลกหนึ่ง เหมือนเป็นห้องคุมขัง มันยังประสานเข้ากับศัตรู ทำลายภาพวาดเหมือนกำลังทำลายโลก และใช้มันเพื่อฆ่าพวกเขา วังหลิน ถูกโลกที่สร้างขึ้นจากวิชาทะลวงสวรรค์เข้าล้อมรอบ และไม่สามารถออกไปได้ ปรมาจารย์ซือโม่นั้นมีท่าทีดุดัน สองฝ่ามือสร้างผนึก และเอ่ยว่าทะลวงสวรรค์ สิ้นคำพูดโลกในวิชาที่วังหลินอยู่ ก็เกิดเสียงดัง ภาพวาดในท้องฟ้าเริ่มฉีกขาด ร่างวังหลินเริ่มบิดเบี้ยว ในวินาทีนั้นเราเซียนทั้งหมดบนดาวเคราะห์เซียนก็สั่นไหว ชายชราจากเผ่านกกระจอกเพลิง และคนรอบตัวเขาเริ่มสังเกตการต่อสู้นี้ ได้เห็นฉากเหตุการณ์ที่เปิดขึ้น แววตาเต็มด้วยความหวาดกลัว สีหน้าท่าทีอธิบายไม่ถูก เขาต้องตายแน่ วิชาทะลวงสวรรค์ทรงพลังสมชื่อจริงๆ ปรมาจารย์สื่อโม ปรมาจารย์สื่อโม ข้าไม่คิดว่าเขาจะมา เห็นชัดเจนเลยว่ามีเป้าหมายเป็นคนที่แลกเม็ดยากับข้า น่าเสียดาย ข้าไม่รู้ว่าโลหิตจากเม็ดยาวิญญาณนั้นมาจากไหน ชายชราเผ่านกกระจอกเพลิงส่ายหน้า เขาคิดไว้แล้วว่าวังหลินกำลังจะตาย ณ ดินแดนศักดิ์สิทธิ์ของเผ่ามังกรหุ้มเกาะ ปรมาจารย์น้อยแผ่กระจายสัมผัสวิญญาณออกมา เพื่อสังเกตการณ์ในสุดก็ผ่อนคลาย เขาแข็งแกร่งมาก แต่น่าเสียดายที่ไม่สามารถหนีรอดจากวิชาของปรมาจารย์สื่อโม่ไปได้ วิชาทะลวงสวรรค์ช่างน่าอัศจรรย์ มันสามารถสร้างโลกของตัวเองเพื่อทะลวงออกมาอีกชั้น หัวหน้าเผ่ามังกรหุ้มเกาะก็ถอนสายตาและผ่อนคลายเขาไม่รู้ขีดจำกัดตัวเองปรมาจารย์สื่อโม่เป็นเซียนขั้นที่3ดังนั้นแม้จะมาด้วยร่างอวตารแต่ปรมาจารย์สื่อโม่ไม่ใช่คนที่สามารถต่อกรด้วยได้ถึงแม้จะฆ่าหัวหน้าผู้อาวุโสของเผ่าสายฟ้ากระจายเขาไร้ประโยชน์ต่อหน้าปรมาจารย์สื่อโม่อย่างไรก็ตามการที่เขาโดนปรมาจารย์สื่อโม่ไล่ล่าจึงไม่ใช่คนธรรมดาโชคดีที่เขาไม่มีโอกาสรอดแล้วไม่เช่นนั้นหากเขาสร้างปัญหาข้าคงต่อกรเขาได้ยากขณะที่ หลายคนที่คิดว่าหวังหลินไม่น่าจะสามารถหนีไปไหนได้ โอกาสเนี่ยได้พุ่งขึ้นมา ความเจ็บปวดรุนแรงก็ผุดขึ้นมาในร่างดวงตาแดงฉานปานกระบี่40 ล้านนั้นล้อมรอบตัวหวังหลิน ปานกระบี่40 ล้านทะลวงภาพวาดแห่งฟ้าดินให้ข้าทะลวงทะลวง หวังหลินคล้ายเปลี่ยนกลายเป็นปานกระบี่ ปานกระบี่สายนี้กลายเป็นปานกระบี่ที่เพิ่มขึ้นท่ามกลางปานกระบี่40 ล้านสาย พายุปานกระบี่ล้อมรอบเขาเป็นกลิ่นอายทำลายล้างและพาหวังหลินเข้ามาในภาพวาดวินาทีนั้นพายุชนเข้ากับภาพวาด ปานกระบี่40 ล้านสายเริ่มกระหน่ำใส่ภาพวาดเกิดเสียงดังขึ้น ทะลวงเปิดเสียงที่แหบแห้งก็ดังด้วยความเจ็บปวดเขากากโลหิตสีหน้าดุดันสะบัดแขนขวาทำให้ปานกระบี่ดุร้ายยิ่งขึ้น โลกที่สร้างขึ้นจากวิชาทะลวงสวรรค์ถึงกับแตกกระจาย โลกแตกสลายเปลี่ยนกลายเป็นคลื่นกระแทกกวาดผ่านดาวเคราะห์ วังหลินเป็นอิสระ วินาทีที่เป็นอิสระชายชราเผ่านกกระจอกเพลิงถึงกับลืมตาไม่อยากเชื่อ พร้อมกระสูดหายใจไม่เพียงแค่เขาแม้แต่ปรมาจารย์น้อยแห่งเผ่ามังกรหุ้มเกาะยังหวาดหวั่นและก้าวถอยหลังนี่ ด้านหัวหน้าเผ่ามังกรหุ้มเกาะด้วยสีหน้าท่าทีเปลี่ยนไป สื่อหมาโมกการต่อสู้ของเรามันเพิ่งจะเริ่มขึ้น ในเมื่อเจ้าพยายามทะลวงสวรรค์เช่นนั้นข้าจะพลิกสวรรค์ ในดวงตาของหวังหลินปรากฏโลกขึ้นและหมุนท้องฟ้ากลายเป็นผืนดินผืนดินกลายเป็นท้องฟ้า โลกภายนอกสั่นสะเทือนและเริ่มพลิกกลับ วิชาพลิกสวรรค์ของปรมาจารย์เต่าความฝัน สื่อโมมีสีหน้าเคร่งเครียด เขาสะบัดมือเป็นครั้งแรกที่เขานำสมบัติออกมา ธงยาว100 ฟุต ข้างในธงมีเขตอาคมนับไม่ถ้วนทั้งหมดปรากฏขึ้นในคราวเดียวปลดปล่อยพลังแห่งกาลเวลา เขตอาคมแห่งกาลเวลา ผืนธง100 ฟุตเปิดออกพร้อมเขตอาคมแห่งกาลเวลา เขตอาคมหลายหมื่นล้อมรอบปรมาจารย์สื่อโมก่อตัวเป็นวังวน วินาทีที่โลกพลิกกลับท้องฟ้าอยู่ใต้เท้าพื้นดินอยู่เหนือศีรษะ เป็นฉากเหตุการณ์ที่ทำให้ทุกคนตกตะลึง หัวหน้าเผ่ามังกรหุ้มเกาะต้องค่อยๆจ้อง เขามีวิชาของปรมาจารย์ความฝันคือแม้จะเป็นเช่นนั้นข้าก็มั่นใจว่าเขาต้องตายด้วยวิชาของปรมาจารย์สื่อโมวังหลินคำรามและกระแทกฝ่ามือลงไปท้องฟ้าเริ่มกระแทกลงไปเข้าหาปรมาจารย์สื่อโม ปรมาจารย์สื่อโมล้อมรอบตัวเองด้วยเขตอาคมแห่งเวลา ดวงตาก็เผยแสงประหลาดเขตอาคมแห่งกาลเวลา ไม่ว่าจะเป็นท้องฟ้าหรือพื้นดินทั้งหมดต้องสูญสลายไปตามกาลเวลา ปรมาจารย์สื่อโม่อ้าแขนกระจายเขตอาคมแห่งกาลเวลาออกไปต้านโลก โลกเริ่มส่งเสียงและเริ่มจะพังทลาย วิชาการเวลาต้องห้าม เวลาสิ้นสุด หวังหลินกำลังจะใช้วิชาทว่าขณะนั้นเกิดเสียงหัวเราะขึ้น แต่ทุกคนบนดาวเคราะห์นั้นได้ยินกันหมด น่าสนใจหากเจ้าสามารถเอาชนะร่างอวตารของเซียนขั้นที่3คนนี้ได้ใน5ลมหายใจข้าสัญญาว่า เจ้าจะปลอดภัยในดินแดนตกสวรรค์ หัวหน้าเผ่ามังกรหุ้มเกาะซึ่งเป็นผู้อาวุโสตกสวรรค์ลำดับ9ก็มีท่าทีเปลี่ยนไป ท่านจักรพรรดิ ปรมาจารย์สื่อโม่มีอาการเปลี่ยนไปและตื่นตระหนก เสียงนั้นดังกึกก้องอีกครั้ง1โอเคเจอโอกาสหน้าคลิปหน้าบ๊ายบายไปแล้วเด้อ